อาจารย์ค่ะอาจารย์คิดว่าตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขากำลังคาดการณ์กันอยู่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วม็อบเนี่ยมันจะจุดจุดจุดติดหรือไม่ในตอนนี้ค่ะอาจารย์อาจารย์คิดว่าแนวโน้มมันน่าจะเป็นไปในทิศทางไหนมากกว่ากันนะคะ
ครับ ผมว่าในระยะเวลาอันใกล้นะครับ ก็คงยังไม่มีอะไรที่เป็นความเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าการเกิดม็อบที่เป็นม็อบใหญ่ปักหลักพักค้างอะไรตรงนั้นเนี่ยยังไม่มีขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการนัดชุมนุมกันอะไรกันต่างๆเนี่ยก็คงมีบ้างครับ แต่ว่าก็คงจะไม่ได้ถึงขั้นของการที่จะเป็นการชุมนุมใหญ่ในระยะเวลาอันใกล้นี้ครับ
อืม อืมซึ่งในระยะเวลาที่มันน่าจะทอดยาวไปเนี่ยถ้ามันใหญ่ที่สุดเนี่ยมันน่าจะมีภาพเดิมๆที่เกิดขึ้นมีโอกาสที่จะเป็นภาพนั้นไหมคะอาจารย์ในมุมของอาจารย์นะคะ
ผมว่าไม่ง่ายครับ เพราะวันนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างซึ่งเงื่อนไขไม่เหมือนกับการชุมนุม
ครับ
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ในสมัยของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ หรือว่าการที่คุณสนธิเป็นแกนนำนะฮะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าณวันนี้เนี่ยกระบวนการต่างๆนะครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมนะครับ ทั้งเรื่องของการมีทุนสนับสนุนความชอบธรรมนะครับ หรือแม้กระทั่งการที่พี่น้องประชาชนบางส่วนเนี่ยก็อาจจะเห็นแล้วว่าเรื่องของกระบวนการในการใช้การเมืองนอกสภาเนี่ยแล้วมันจบลงด้วยการรัฐประหารเนี่ยไม่ใช่ทางแก้ปัญหา
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
นะและในขณะเดียวกันความชอบธรรมทางการเมืองตรงเนี้ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การจุดติดม็อบต่างๆนั้นเนี่ยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆครับ
อืมอาจารย์คะทีเนี้ยปกติแล้วเวลาที่มวลชนเคลื่อนไหวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทันทีแต่ว่ามันจะนำไปสู่กระบวนการบางอย่างที่ท้ายที่สุดเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงซึ่งครั้งนี้ค่ะถ้ามันจะมีม็อบเกิดขึ้นจริงๆหรือมีการรวมตัวจริงๆเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันน่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะคะ
ผมว่าก็คงไม่ง่ายครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ผมว่าเงื่อนไขวันนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะ
ครับ
นะเพราะว่าในแง่ของความเปลี่ยนแปลงเนี่ยแม้ว่าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรในปี
เอาไป
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะครับหรือแม้กระทั่งการชุมนุมของกปปสนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นแปลงนั้นเนี่ยไม่ได้มาจากการเคลื่อนไหวนะครับแต่มาจากการรัฐประหาร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยคือการปูพรมแดง
อืม
อืม
ปูพรมแดงให้กับการรัฐประหารนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าการชุมนุมของกลุ่มคุณสนธินะครับในอนาคตอาจจะขยายตัวแล้วถ้าจะประสบความสำเร็จนั่นหมายต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ด้วยการรัฐประหารก็ต้องเป็นตุลาการภิวัตน์นะแต่
ครับ
ค่ะ
เพียงลำพังแค่มวลชนเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราย้อนไปดู
อืม
ยี่สิบ ปีไม่มีเลยครับ
อืมอืม
นะในการชุมนุมของมวลชนแล้วจะเปลี่ยนแปลงได้โดยมวลชนอย่างแท้จริงนะครับ
อืมใช่ใช่ค่ะมัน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 แค่นำไปสู่กระบวนการบางอย่างที่ท้ายที่สุดถึงค่อยจะเปลี่ยนแปลงแต่คราวเนี้ยมันปฏิเสธ
อืม
ครับ
ไม่ได้ค่ะอาจารย์ค่ะว่าท่าทีของรัฐบาลหรือแม้กระทั่งคุณทักษิณเองเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเป็นไฟที่เขาเอามาเป็นเชื้อตลอดเวลาว่าเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยอาจารย์คิดว่าที่ผ่านมา
ครับ ครับ
และและที่ดำรงอยู่เนี่ยมันมีอะไรที่มันคลางแคลงใจที่มันควรที่จะเคลียร์ไปไม่ให้มันเป็นเชื้อไฟคะอาจารย์มีประเด็นอะไรบ้างคะ
บรรดาข้อกล่าวหาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมว่ารัฐบาลก็ควรจะต้องชี้แจงนะครับในประเด็นที่ทางคุณสนธิมีข้อสงสัยนะครับหรือมีข้อวิพากษ์วิจารณ์นะเพราะการชี้แจงเหล่านี้นะก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเองนั้นเนี่ยได้เห็นด้วยนะครับว่า
ครับ ครับ
เรื่องกระบวนการเหล่านี้มันมีความเปิดเผยโปร่งใสนะครับแล้วมันก็มีคำตอบให้กับสังคมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือประเด็นที่ผมว่ารัฐบาลเองถ้ามีโอกาสก็ชี้แจงครับเพื่อความเปิดเผยโปร่งใสให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ทีนี้ท่าทีของพรรคประชาชนโดยคุณไอติมที่ออกมาลักษณะว่าเอ่ออย่างสื่อก็พาดหัวข่าวสั้นๆเลยว่าเมินร่วมม็อบพันธมิตรเนี่ยเอ่อโดยยุทธศาสตร์การออกมาลักษณะแบบนี้อาจารย์มองยังไงเกี่ยวกับพรรคประชาชนครับ
ครับ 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 ผมว่าก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าพรรคประชาชนเองก็มีจุดยืนตั้งแต่สมัยเป็นอนาคตใหม่นะครับมาพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคประชาชนก็คือการไม่สนับสนุนเรื่องของการใช้อำนาจนอกระบบ
ครับ ครับ อืม ครับ
การรัฐประหารนะครับตุลาการภิวัตน์หรือนิติสงครามอะไรต่างๆอยู่แล้ว
ครับ
นะวันนี้เนี่ยถ้าไป ร่วมนะครับกับคุณสนธินะครับซึ่งอดีตนั้นคุณสนธิเนี่ยก็คือบุคคลซึ่งสนับสนุนการรัฐประหารนะฮะผู้สนธิเคยเรียกร้องนะครับบนเวทีนะของการชุมนุมพันธมิตรนะครับในการเรียกร้องการรัฐประหารนะครับ
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยผมว่าจะยิ่งทำให้จุดยืนพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะเจอคำถามอะไรจากสังคมไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเขาก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องละ
อืม ครับ
นะที่แสดงจุดยืนแบบนี้ครับ
ครับ
อืมอาจารย์มองแนวร่วมที่บางคนเนี่ยยกมือบอกว่ามันน่าจะมีความชัดเจนแล้วล่ะอันนี้อันนี้เป็นปัจจัยอีกมุมหนึ่งนะอาจจะตรงข้ามกับที่อาจารย์บอกมาตั้งแต่ต้นว่ามันน่าจะยากกับการที่จะเกิดม็อบนะคะแต่ว่า
ครับ
อีกฝากฝั่งนึงเนี่ยบอกว่าจริงๆมันก็มีปัจจัยที่เกื้อหนุนเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นคุณสนธิที่เป็นแกนนำชัดเจนแล้วและยังมีพันธมิตรต่างๆที่น่าจะมีการเตรียมความพร้อมอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสันติอโศกหรือจะเป็นฝั่ง
ครับ ครับ
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้อาจารย์มองยังไงคะกับคนที่เขามองว่ามันมันก็พร้อมนะสำหรับม็อบเนี่ย
ครับ ก็เป็นกลุ่มเดิมนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าจะมีกลุ่มใหม่อะไรเกิดขึ้นเลยนะก็
อืม
ครับ
เป็นคนกลุ่มเดิมซึ่งเคยร่วมชุมนุมนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า หรือแม้กระทั่งในช่วงของพันธมิตรรอบสองนะครับปี ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด อะไรแถวนั้นนะครับอ่าแล้วก็วันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าแกนนำหลายท่านนะครับก็ไม่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แกนหลายท่านก็อาจจะอ่อนแรงลงไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการจะสร้างแกนนำรุ่นใหม่ขึ้นมานะอันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่นะครับแม้จะบอกว่ามีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มาร่วมแต่ถ้าไม่มีแกนนำที่เป็นแม่เหล็กก็ดึงยากนะอันที่สองก็คือเรื่องของทุนสนับสนุน
ค่ะ อ่าค่ะ
นะการชุมนุมใหญ่นะครับการจะขับเคลื่อนอะไรเหล่านี้มันต้องมีทุนสนับสนุนครับ
อืมค่ะ
นะอันนี้ถ้าไม่มีทุนสนับสนุนก็โอกาสจะยืนระยะยาวได้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดอย่างที่ผมบอกครับความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่การชุมนุม นะในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราเห็นครับทุกครั้งความสำเร็จมันอยู่ที่เรื่องการรัฐประหารเรื่องการใช้นิติสงครามหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่ทำให้การชุมนุมเหล่านี้ มีสำฤทธิ์ผลในการขับไล่รัฐบาล
อืม
แต่ว่าในเงื่อนไขข้อที่สามเนี่ยณวันนี้เราก็ยังไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเรียกว่าเกิดการชุมนุมใหญ่แล้วมันมี
ค่ะ
ผลกระทบนะครับต่อเสถียรภาพรัฐบาลเนี่ยในระยะอันใกล้ผมว่ายังไม่มีครับ
อืมอาจารย์ขาคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้ออกมาในรูปแบบของม็อบ แต่ว่าประชาชนหรือว่ากลุ่มบางกลุ่มเนี่ยต้องการที่จะให้รัฐบาลแสดงท่าทีที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่คาใจอ่ะอย่างเช่นชั้นสิบสี่
ครับ
เอ็ม โอ ยู เขากระโดงสนามกอล์ฟอัมพายต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเคลื่อนไหวแบบไหนที่ตอนนี้รัฐบาลควรที่จะจับตามองว่าอาจจะส่งผลกับตัวของรัฐบาลเองหรือว่าคะแนนนิยมในอนาคตไหมคะถ้ามันไม่ได้มาในรูปแบบของม็อบอะค่ะ
ครับ การเคลื่อนไหวณวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนรูปโฉมไปด้วยซ้ำไปนะครับการเคลื่อนไหววันนี้ไปสู่ในโลกไซเบอร์นะครับ
ครับ
ค่ะ
มากขึ้นนะการเมืองในโลกไซเบอร์เนี่ยนะครับก็ได้ทำให้รูปโฉมในการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนนะไม่จำเป็นที่จะต้องมีการลงถนนอะไรต่างๆแต่ว่ามันสร้างเอฟเฟกต์ไม่น้อยนะครับนะยกตัวอย่างการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะเมื่อสักสามปีสี่ปีที่แล้วนะครับเขาก็ไม่ได้เป็นม็อบปักหลักพักค้างเขาก็มาสักพักเขาก็ไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นเอฟเฟกต์ต่อการเมืองหรือว่าผลที่เกิดกระทบต่อการเมืองเนี่ยมันสูงมากนะครับและโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวในโลกไซเบอร์ต่างๆนะในประเด็นต่างๆมากมายนะครับในการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนที่เราเห็น นะเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยผมว่าการเมืองในโลกไซเบอร์เนี่ยอาจจะกลายเป็นพื้นที่ใหม่นะมากกว่าการใช้การเมืองบนท้องถนน
ค่ะ
นะเพราะอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เรื่องของการตรวจสอบการค้นข้อมูลการไปเอาข้อมูลมาต่อสู้กันอะไรต่างๆเนี่ยมันมันอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปครับ
อืม อืม
อืม
อาจารย์คะและสิ่งที่คุณสนธิจะเคลื่อนตัวในวันที่เก้าธันวาคมที่บอกว่าจะยื่นหนังสือกล่าวหารัฐบาลอันนี้มันจะส่งผลกับ อะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็คงจะมีม็อบในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไปที่ทำเนียบอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ที่จริงข้างทำเนียบเนี่ยเขาก็มีม็อบของกลุ่มสันติอโศกที่สร้างหมู่บ้านอะไรกันอยู่ ปักหลักอยู่แล้วนะครับนั้นตรงนั้นก็คงไม่ใช่มีอะไรที่จะมากขึ้นไปกว่านั้นนะครับอาจจะมีคนไป
อืม
ชุมนุมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในระดับนี้เท่านั้นเองครับ
อืม
อืมครับผม
อ่า คนตอนตอนนี้มีหลายคนกังวลอยู่เหมือนกันค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดติดตามข่าวห่างๆอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงมันจะเกิดเหตุการณ์เหมือนในอดีตหรือเปล่ามันจะมีความวุ่นวายอีกไหม
ครับ
อืมอืม
จะได้รับความเดือดร้อนกันอีกไหมตรงนี้อาจารย์อยากจะบอกอะไรกับกับกลุ่มคนที่ที่มีวิธีคิดแบบนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนซึ่งจะรับผลกระทบนะครับจากตรงนี้เนี่ยคือพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
ถ้ามีการชุมนุมนะครับมีเรื่องของกระบวนการนะครับต่างๆในการที่จะไปปิดกรุงเทพอีกนะฮะหรือว่าปิดสถานที่สำคัญอีกอีกเนี่ยส่งผลกระทบต่อ เศรษฐกิจนะครับส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนวิถีชีวิตอย่างแน่นอน นะการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรนะครับในอดีตปิดสนามบิน นะซึ่งศาลก็ตัดสินอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจต้องชดใช้กันอะไรกันมีโทษจำคุกฟ้องล้มละลายกันอะไรกันซึ่งมันเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วว่าการเมืองนอกระบบเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับในการที่จะตรวจสอบนะแต่ต้องตรวจสอบอย่างสร้างสรรค์แต่ถ้าตรวจ
อืม
ครับ
สอบแล้วมันกระทบพี่น้องประชาชนเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการตรวจสอบอย่างสร้างสรรค์ละมันกลายเป็นเรื่องของการใช้เกมการเมืองเพื่อเอาชนะค้าคานนะครับกันมากกว่าครับ
อืม
อืมในขณะเดียวกันรัฐบาลควรจะเคลื่อนตัวยังไงเพื่อให้ความร้อนแรงเหล่านี้มันค่อยๆมอดลงหรือว่าอาจจะดับไปได้ในอนาคตบ้างไหมคะอาจารย์
อืม
ผมว่าการเปิดเผยโปร่งใสนะเป็นเรื่องที่สำคัญในประเด็นที่เป็นข้อเคลื่อนไหวนะครับข้อร้องเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอะไรที่รัฐบาลเปิดเผยได้นะครับก็ควรจะเปิดเผยนะครับแล้วก็
ครับ
ตรงไหนที่เป็นขั้นตอนนะครับที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระเนี่ยเขาก็เดินอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นกรณีเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย
ครับ อืม
หลายคนคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคดีคุณธีรยุทธ์แล้วจบไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ชั้นสิบสี่เนี่ยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเขามีรายงานซึ่งต้องส่งไปที่ปปชตามกฎหมายนะเขาเขียนไว้งั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งปสมเนี่ยเขาก็ส่งไปที่ปปชแล้วครับ และอันนี้ปปช
อ่าดำเนินอยู่
ก็ดำเนินการในส่วนปปชไปในการตรวจสอบใครทำอะไรผิดยังไงเดี๋ยวปปชเขาคงต้องมีข้อสรุปออกมานะหรือแม้ทั้งเรื่อง
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกระทรวงการต่างประเทศหน่วยงานความมั่นคงรัฐบาลต่างๆก็ต้องออกมาเปิดเผยนะครับ
ค่ะ
ถึงข้อมูลรายละเอียดแล้วก็ต้องลงไปสร้างความมั่นใจด้วยนะครับคือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการแถลงนะครับของทางกระทรวงต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าความมั่นใจของประชาชนมันจะเกิดถ้ามีบุคคลระดับแกนนำรัฐบาลลงพื้นที่เลยนะลงไปที่เกาะกูดเลยครับไปเห็นว่าตรงนี้ก็คือ
อืม
พื้นที่ของประเทศไทยนะครับไม่ได้เสียดินแดนอะไรอย่างที่มีคนไปพูดกันเรื่อยเปื่อยอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำให้เกิดความเปิดเผยโปร่งใสและทำให้ชัดเจนนะหรือแม้กระทั่งประเด็นอื่นๆนะครับที่มีข้อเรียกร้องมีอะไรที่ติดใจต่างๆก็ต้องเปิดเผยนะครับและทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นตรงนี้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ
ครับ อืม ครับผม
ได้ค่ะวันนี้รบกวนอาจารย์เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะคะอาจารย์วิชาสาขาอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ
ครับ ครับ